ลำดับต่อไปจะขอแนะนำว่าบทสวดมนต์ชุดคืออะไร บทสวดมนต์ชุดเป็นคัมภีร์ชุดในพระพุทธศาสนาประเภทหนึ่ง เป็นอาวุธวิเศษที่พระโพธิสัตว์กวนอิมทรงประทานให้โลกมนุษย์ เพื่อใช้ปกโปรดดวงวิญญาณ ขจัดความบาดหมาง และลบล้างหนี้กรรมทั้งหลาย บทสวดมนต์ชุดประกอบด้วยคัมภีร์สี่ประเภท ได้แก่ มหากรุณาธรณีสูตร ยี่สิบเจ็ด จบ หฤทัยสูตร สี่สิบเก้า จบ อุบัติสุขาวดี แปดสิบสี่ จบ ชีฝวเมจินจินเหยียน แปดสิบเจ็ด จบ เงื่อนไขในการท่องบทสวดมนต์ชุด ผู้เริ่มศึกษาจะต้องท่องบทสวดมนต์การบ้านประจำวัน ก่อนท่องบทสวดมนต์ชุด จึงจะเกิดประสิทธิภาพ บทสวดประจำวันได้แก่ มหากรุณาธรณีสูตร หฤทัยสูตร และบทสวดขอขมากรรม ก่อนท่องบทสวดมนต์ชุด สามารถสวดมหากรุณีธรณีสูตร ซึ่งเป็นหนึ่งในบทสวดของการบ้าน จำนวนบทสวดการบ้านประจำวัน และบทสวดมนต์ชุด จะไม่สามารถนำมานับรวมกันได้ ไม่สามารถนำบทสวดมนต์ประจำวัน นับรวมกับบทสวดมนต์ชุดได้ ก่อนฝึกสวดอุทิศบทสวดมนต์ชุด ต้องเตรียมอุปกรณ์ดังนี้ ผ้าสีแดงขนาดไม่เล็กกว่า หกสิบ เซนติเมตร คูณ หกสิบ เซนติเมตร หนึ่งใบ แบบร่างกระดาษสีเหลืองที่จะทำเป็นบทสวดมนต์ชุด ซองจดหมายสีแดงหนึ่งซอง ใช้สำหรับเก็บบทสวดมนต์ชุด ปากกาแดงหนึ่งแท่ง ปากกาดำหนึ่งแท่ง แหนบอันใหม่หนึ่งอัน จานเซรามิกใบใหม่ ที่ไม่มีลวดลายใดๆหนึ่งใบ ไฟแช็กใหม่หนึ่งอัน เก้าอี้ไม้ตัวใหม่หนึ่งตัว สามารถนำกล่องไม้มาวางไว้บนพื้น หรือใช้เก้าอี้ที่ทำขึ้นมาเพื่อทำพิธีโดยเฉพาะ จะกรอกบนบทสวดมนต์ชุดอย่างไร ก่อนสวดบทสวดมนต์ชุด จะต้องกรอกข้อมูลผู้รับ และลงนามให้เสร็จเสียก่อน สำหรับวันที่ให้กรอกเฉพาะหลังบทสวดมนต์ชุดแผ่นนั้น สวดครบถ้วนแล้ว หากท่านต้องการสวดบทสวดมนต์ชุดอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรของตัวเอง ในบริเวณช่องแด่ให้กรอกเขียนเจ้ากรรมนายเวรของเครื่องหมายกากบาท ตรงเครื่องหมายกากบาทให้กรอกชื่อตัวเองลงไป สำหรับผู้เริ่มต้น แนะนำให้สวดบทสวดมนต์ชุดอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรของตนเอง โดยแบ่งเป็นเซต เซตละเจ็ดแผ่น โดยสวดอุทิศตามสภาพการของตนเอง สำหรับชุดช่วยดวงวิญญาณเด็กที่ถูกทำแท้ง หากท่านต้องการสวดอุทิศบทสวดมนต์ชุดเพื่อฉุดช่วยดวงวิญญาณเด็กที่ถูกทำแท้ง ในบริเวณช่องแด่ให้กรอกเขียนรูปของเครื่องหมายกากบาท ตรงเครื่องหมายกากบาทให้ใส่ชื่อของแม่เด็ก สำหรับฉุดช่วยดวงวิญญาณภายในบ้าน หากท่านต้องการฉุดช่วยดวงวิญญาณที่สถิตอยู่ภายในบ้าน ในบริเวณช่องแด่ ให้กรอกเขียน ดวงวิญญาณภายในบ้านของเครื่องหมายการกบาท สำหรับฉุดช่วยดวงวิญญาณ ผู้วายชนหรือบุคคลที่เสียชีวิตไปแล้ว หากท่านต้องการฉุดช่วยดวงวิญญาณผู้วายชน ให้กรอกชื่อผู้วายชนตอนยังมีชีวิตอยู่ การอธิษฐานก่อนสวดบทสวดมนต์ชุด ก่อนทำการท่องบทสวดมนต์ชุด สามารถขอพร โดยอ้างอิงตามคำอธิษฐานดังต่อไปนี้ ขอนอบน้อมต่อพระผู้มีมหากรุณาเมตตาสงสารอันยิ่งใหญ่ พระกวนอิมโพธิสัตว์มหาสัตว์ช่วยเหลือข้าพเจ้า ส่งมอบบทสวดมนต์ชุดทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้สวดให้กับชื่อบุคคล ตรงช่องแด่ด้านขวาของกระดาษให้กรอก เจ้ากรรมนายเวรผู้ขอรับบทสวดมนต์ชุดของชื่อบุคคล หรือดวงวิญญาณลูกของชื่อบุคคล หรือชื่อผู้วายชน หรือดวงวิญญาณที่สถิตอยู่ในบ้านของชื่อบุคคล ท่านสามารถสวดบทสวดมนต์ชุดได้ทันทีหลังจากกรอกข้อมูลผู้รับและลงนามเสร็จสิ้น จะแต้มจุดลงบนบทสวดมนต์ชุดได้อย่างไร ต้องใช้ปากกาแดงในการแต้มจุดบนบทสวดมนต์ชุด โดยต้องสวดให้เสร็จสิ้นเสียก่อน จึงทำการแต้มจุดสีแดง ห้ามแต้มจุดก่อนสวดเด็ดขาด ก่อนแต้มบทสวดมนต์ชุด ให้ปูผ้าสีแดง หรือกระดาษสีแดงขนาดไม่เล็กกว่า หกสิบ เซนติเมตร คูณ หกสิบ เซนติเมตร ข้างใต้บทสวดมนต์ชุด หากไม่สามารถใช้ผ้าสีแดงรองได้ ให้ใช้กระดาษสีแดงขนาดไม่น้อยกว่า เอ สี่ รองแทน หลังสวดบทสวดมนต์ชุดจบในแต่ละรอบ สามารถแต้มสีแดงได้หนึ่งจุด หรือจะแต้มรวดเดียวหลังจากสวดจบทั้งหมดก็ได้ การแต้มจุดแดงบนบทสวดมนต์ชุดจะต้องแต้มจากข้างล่างไปข้างบนเท่านั้น จุดสีแดงของบทสวดมนต์ชุด ห้ามใช้เครื่องหมายติ๊กถูกในการแต้ม เวลาแต้มอย่าให้สีเลยออกมานอกวงกลม และห้ามแต้มเต็มวงกลม ขนาดของจุดสีแดงต้องอยู่ระหว่าง ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ในวงกลม บทสวดมนต์ชุดต้องแต้มจุดแดงลงก่อนเวลาสี่ทุ่ม ควรแต้มจุดแดงในวันนั้นที่ท่องบทสวดมนต์ชุด ในกรณีที่แต้มจุดแดงไม่ทัน ให้รีบแต้มให้เสร็จวันถัดไป พยายามหลีกเลี่ยงการแต้มจุดแดงบนบทสวดมนต์ชุดในช่วงเวลาฝนตกฟ้าร้อง หรือวันที่สภาพอากาศย่ำแย่ หลังจากสวดมนต์และแต้มจุดแดงจนครบทั้งแผ่นแล้ว ให้เขียนวันที่บริเวณมุมซ้ายของกระดาษ ให้ใช้วันที่ตามสุริยคติ อาจจะเขียนวันที่ที่สวดบทสวดมนต์ชุดสำเร็จ หรือจะเขียนวันที่ที่เผาอุทิศบทสวดมนต์ชุดก็ได้ หากที่บ้านไม่มีหิ้งพระจะเผาอุทิศบทสวดมนต์ชุดอย่างไร หากในบ้านไม่มีหิ้งพระ สามารถเผาอุทิศบทสวดมนต์ชุดที่ดาดฟ้า ห้องรับแขก หรือริมหน้าต่างแทนได้ หากไม่มีหิ้งพระ ก่อนทำการเผาอุทิศบทสวดมนต์ชุด จะต้องตั้งจิตอธิษฐานเสียก่อน โดยการจุดธูปในใจ สามารถอ้างอิงจากขั้นตอนดังต่อไปนี้ จากนั้นให้ระลึกว่าพระโพธิสัตว์กวนอิมอยู่ด้านหน้าของเรา ตามด้วยจุดตะเกียง และจุดธูป ใช้สองมือปักธูปตรงกลางกระถางธูป และกล่าวสักการะพระโพธิสัตว์กวนอิมในใจ จากนั้นท่องมหากรุณาธรณีสูตรหนึ่งจบ และหฤทัยสูตรอีกหนึ่งจบ สำนึกคุณพระผู้มีมหากรุณาเมตตาสงสารอันยิ่งใหญ่ พระกวนอิมโพธิสัตว์มหาสัตว์ นำบทสวดมนต์ชุดยกขึ้นเหนือศีรษะเล็กน้อย แล้วตั้งอธิษฐานจิตขอพรต่อพระโพธิสัตว์กวนอิม ขอพระผู้มีมหากรุณาเมตตาสงสารอันยิ่งใหญ่ พระกวนอิมโพธิสัตว์มหาสัตว์โปรดเมตตา ช่วยนำบทสวดชุดจำนวนกี่แผ่นที่ข้าพเจ้าได้สวดส่งมอบให้กับชื่อบุคคล โดยชื่อบุคคลคือข้อความที่เขียนไว้ในมุมขวา เช่น เจ้ากรรมนายเวรของใคร หรือลูกวิญญาณเด็กของใคร หรือชื่อผู้วายชน หรือดวงวิญญาณในบ้านของใคร ขณะเผาอุทิศบทสวดมนต์ชุด สามารถใช้ไฟแช็กหรือไม้ขีดในการเผาบทสวดมนต์ชุด โดยปกติแล้วจะจุดไฟเผาจากบริเวณมุมขวากระดาษ ตรงบริเวณแด่ ต้องเผาบทสวดมนต์ชุดจนหมด หากเผาไม่หมดให้จุดไฟเผาใหม่อีกรอบ การเผาอุทิศบทสวดมนต์ชุดจะต้องเผาทีละแผ่น เมื่อเผาเสร็จแล้ว พูดสำนึกคุณพระผู้มีมหากรุณาเมตตาสงสารอันยิ่งใหญ่ พระกวนอิมโพธิสัตว์มหาสัตว์ ช่วยเหลือข้าพเจ้า ตามด้วยชื่อตัวเอง นำบทสวดมนต์ชุดเหล่านี้ มอบให้กับเจ้ากรรมนายเวรของใคร ขอบพระคุณพระโพธิสัตว์กวนอิมคุ้มครอง ให้ใช้กระดาษทิชชู่สีขาวหรือซองจดหมายสีขาวห่อขี้เถ้าของบทสวดมนต์ชุด ไม่สามารถนำมือไปสัมผัสกับเศษขี้เถ้า จากนั้นให้นำขี้เถ้าของบทสวดมนต์ชุดไปทิ้งในถังขยะที่สะอาดนอกตัวบ้าน เช่น ถังขยะรีไซเคิลเป็นต้น ห้ามนำไปทิ้งในถังขยะที่มีกลิ่นคาวปลาเด็ดขาด หลังเผาอุทิศเสร็จ ให้ทำความสะอาดภาชนะ แล้วเก็บให้เรียบร้อยเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ในครั้งถัดไป จานที่เผาบทสวดมนต์ชุด อุปกรณ์หนีบ หรืออื่นๆ ไม่ควรนำออกมาให้แสดงเห็นในบ้าน ให้นำผ้าสีแดงห่อไว้ แล้วเก็บใกล้บริเวณหิ้งพระ เวลาเผาอุทิศบทสวดมนต์ชุด ปกติแล้วระหว่างช่วงตีห้าจนถึงเวลาก่อนฟ้ามืด หากอากาศอยู่ในสภาวะปกติ ก็สามารถเผาอุทิศได้ ถ้าสามารถเผาในช่วงเวลา แปดโมงเช้า สิบโมงเช้า หรือ สี่โมงเย็น ก็ยิ่งดี ในกรณีที่ในบ้านไม่มีหิ้งพระ พยายามอย่าเผาอุทิศบทสวดมนต์ชุดในวันที่ท้องฟ้ามืดครึ้ม หรือฝนตก ไม่ควรเผาอุทิศบทสวดมนต์ชุดในวันที่มีสภาพอากาศย่ำแย่หรือฟ้ามืด ในกรณีที่เจ้ากรรมนายเวรรีบร้อน ต้องการรับบทสวดมนต์ชุดจริงๆ หรือในกรณีที่ป่วยหนัก สามารถเผาอุทิศในช่วงเวลากลางวันได้ บทสวดมนต์ชุดที่กรอกข้อมูลผิดพลาด ในกรณีที่กรอกข้อมูลบทสวดมนต์ชุดผิด ให้ตั้งจิตอธิษฐานบอกกับพระโพธิสัตว์กวนอิมว่า บทสวดมนต์ชุดใบนี้มีข้อผิดพลาด จึงขอทำการโมฆะ ข้าพเจ้าจะทำการคัดลอกข้อมูลเก่า ลงบทสวดมนต์ชุดใหม่อีกครั้ง จากนั้นนำบทสวดมนต์ชุดที่โมฆะ มาถูขีดออกที่ช่องลงนาม แล้วพับให้เล็กที่สุด ยิ่งเล็กยิ่งดี แล้วให้ห่อด้วยกระดาษแล้วนำไปทิ้งให้เรียบร้อย หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบทสวดมนต์ชุด สามารถเช็คคู่มือบทสวดมนต์ชุด และเทปรายการอาจารย์หลูได้ครับ